สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม <coughs> พบกันในช่วงเช้านะครับสำหรับ เกมเมอร์ฝึกหัดนะครับในช่วงของ Top 11 วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคมนะครับผมมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็เดี๋ยว ไปดูก่อน ว่าเรามีประเด็นไหนที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ครับผมได้ประกาศออกไปว่าผมจะทำสมพันธ์ของตัวเองนะครับ สมพันธ์ของแอดมินเองนะครับจะชื่อสมพันธ์ว่า Top 11 Fan นะครับ <coughs> ก็ได้ประกาศออกไปนะครับใครอยากร่วมแจมนะครับเป็นสมาชิกของสมพันธ์ด้วย นะครับก็ให้สมัครกันเข้ามานะครับก็เดี๋ยวไปดูครับ ก็มีเพื่อนหลายคนอยากร่วมแจมนะฮะนี่ คุณอีเดน <laughs> อีเดนซาซ่านะครับ เดี๋ยวมีใครสมัครเข้ามาก่อนเนี่ยไหน ดูสิโอ้มีคน ขอร่วมแจมโอ้โหดูครับ เดี๋ยวนะ คุณทีแฟมิลี่ครับมาก่อนคนอื่นเลยบอกว่าขอร่วมแจมด้วยครับ โอ้โห คุณฟามิงโก้ครับบอกว่าแอดมินครับผมอยากร่วมสมาพันธ์ด้วยครับ คุณมิสเตอร์ซาวทวีซับนะครับ อยากเข้าด้วยทำไงครับโอเคครับ อันนี้ อะไรเนี่ย คุณพริตบอกว่าผมครับผมคืออะไรอ่ะคืออยากเข้าร่วมด้วยใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมตีว่าเป็นอยากเข้าร่วมด้วยแล้วกันนะ มีใครอีกนะ อ๋อคุณซาบรีนะครับซาบรีนะครับซาบรีนะครับซาบรีผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะคุณซาบรีก็บอกว่าอยากเข้าร่วมด้วยครับคุณเอเดน ซาชานะครับก็อยากเข้าร่วมด้วยโอเคครับคงจะให้สิทธิ์คนที่สมัครเข้ามาก่อนนะครับนี่ T Family Flamenco นะครับ คุณ อะไรเนี่ยสทวีซับนะครับสทวีซับโอเค4แล้ว คุณพริตสะทรนะครับโอเค5ครับครบครับ ต้องขออภัยคนที่สมัครเข้ามา ช้านะครับก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ การสมัครเข้าสมาพันธ์เดี๋ยวผมตั้งชื่อสมาพันธ์แล้วก็เดี๋ยวผม แจ้งไปนะครับแจ้งชื่อทีมมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ5ท่านที่ผมเอ่ยนามไปนะครับ สำหรับท่านอื่นที่คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามก็มี คุณพานุวัฒน์นะครับบอกว่าครับผีสิงมันบั๊กหรืออะไรครับทำไมมันมีอายุ ตั้ง200ครับ อ่ะเราไปดูคัพผีสิงกันดิ เกิดอะไรขึ้นกับคัพผีสิงฮะกิจกรรมคัพผีสิงผีสิงคัพเนี่ยฮะ อันเดียวกันฮะอันเดียวกัน อย่าไปดูฮะ ชื่อจริงๆมันชื่ออะไรนะ จริงๆมันกิจกรรมนี้มันชื่อว่า คัพผีสิงเหรอ นี่ไงครับคัพผีสิง ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะเมื่อวานก็แจ้งให้เพื่อนๆทราบว่าจะเริ่ม เปิดฤดูกาลวันนี้นะครับสำหรับคัพผีสิงนะฮะ ก็จริงๆแล้วมันเป็น ที่มันอายุเยอะๆนะครับเพราะว่าพวกนี้คือเป็นนักฟุตบอลที่เคยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตายไปแล้วไงนะครับตายไปแล้ว100-200 ปีเป็นเรื่องปกติครับ คือมันไม่ใช่คนปกตินะครับดูดีๆนะครับมันเป็น เนี่ยครับผีสิง ใช่ไหมฮะมันเป็นพวกที่เป็นแบบพวกที่เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในตำนานนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอายุมัน เกิน200นี่ก็ถือเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะมีกิจกรรมอีกกรรมหนึ่งที่ผมลืมบอกเพื่อนๆไปคือมีกิจกรรมนี้ฮะ ลูกฮอตช็อตนะฮะดูกิจกรรมนี้นะฮะ กิจกรรมลูกฮอตช็อตนี้ก็จะเป็นประมาณว่า กติกานะครับฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะเพื่อนๆสามารถยิงได้เนี่ย ฝั่งเนี้ย10ลูก ยิงให้โดนลูกไฟนะฮะเห็นไหมลูกไฟฮอตช็อตอ่ะก็คือหยุดนะฮะ แต่ถ้าไม่หยุดก็ยิงไปได้เรื่อยๆฮะเนี่ยมันจะมีสีเขียวก็คือในเรื่องของกองหลังนะฮะกองกลางสีส้มกองหน้าก็เป็น กองหน้านี่เป็นสีแดงเปล่าวะ น่าจะใช่นะ ฮะก็จะประมาณนั้นนะครับ ถ้ายิงโดนลูกไฟก็คือหยุดนะฮะหยุดในแต่ละรอบนะครับก็จะได้รับรางวัลไป ประมาณนี้นะฮะ สีม่วงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของอะไรวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ครับถ้าเป็น สีเขียวเนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมี นักเตะอยู่ประมาณนี้นะครับที่จะได้รับ นะรับได้นะหมายถึงว่าเขาสามารถรับรางวัลนี้ได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ เห็นไหมฮะก็จะมีนักเตะในทีมของเราที่สามารถรับได้นะครับ โอเคนี่เห็นไหมฮะนี่ ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ รวมนะฮะรวมอื่นๆหน้าสีม่วงนะเป็นเรื่องของรวมนะ นี่ครับเท่าที่ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปลองยิงกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มเลย อ้าวมันจะสุ่มนะครับมันจะสุ่ม เพราะฉะนั้นเราก็ยิงฮะ ยิงได้50ครับสีแดง ยิงโอ้ได้50สีเขียวฮะ ยิง โอ้โห เอา ยิง โอ้ยโดนลูกสีลูกไฟแล้วฮะ หยุดแล้วฮะ1ประตูนะฮะ ก็ นี่ก็จบไป ก็จะได้1ประตูนะครับ ทีนี้ก็ยังเหลืออีก6ช็อตนะครับ ยิง เอาได้1เหรอ1คืออะไรอ่ะ ได้น้อยจัง เอาได้10ฮะ โอ้โหได้50โอ้โหเจ๋งฮะเจ๋ง ได้30อีก2ครั้งฮะ โอ้ยโดนลูกไฟฮะโอ้โดนลูกไฟก็เรียบร้อยฮะ นี่ครับ ได้รางวัลสูงสุดแล้วครับก็รับกดรับแค่นี้เองฮะ เหลือลูกยิงอีก1ลูกฮะ เดี๋ยวเริ่มเลย ยิงได้อีกครั้งหนึ่ง ยิงโอ้60ฮะเรียบร้อยแต่ถ้าจะเพิ่มลูกยิงทำไงฮะ เพิ่มลูกยิงฮะ นี่ เพื่อนต้องซื้อฮะ นี่คัพผีสิงได้มากถึง32ครับต้องไปแข่งคัพผีสิงด้วยนะฮะนี่มันเชื่อมโยงกับคัพผีสิงนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับเราก็ได้รางวัลไป แบบนี้นะครับดูรางวัลนะฮะแบบนี้นะได้มา โอเค เดี๋ยวเราไปดูคัพผีสิงกันนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปคัพผีสิงกันนิดหนึ่ง คัพผีสิงเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวก่อนไปเข้าไปคัพผีสิงนะเพื่อนๆต้องไปอัพทีมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนก็ได้ครับผมยังไม่เข้าไปแข่งก็ได้เดี๋ยวเข้าร่วมก่อน นี่นะครับ มันจะมีของรางวัลแบบนี้นะครับนี่เป็น ตราสโมสรแล้วก็มีโทเค็นมีอะไรให้นะฮะ นี่นะครับก็สามารถรับรางวัลได้มีโอกาสเล่น5วันครับผม5วันจากนี้ไปนะฮะ ก็เริ่มแข่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปอัพทีมก่อนดีกว่านะครับการที่จะไปแข่งรายการแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องไปอัพทีมนะครับอัพทีมให้สุดไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น กล่องพักผ่อนนะครับกล่องเขียวแล้วก็กล่องฟ้านะครับ ต้องให้เต็มที่ไปเลยนะครับก่อนที่จะลงแข่งรายการนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับนี่เราต้องไปอัพพวกนี้ขึ้นนะ เดี๋ยวแอดมินค่อยจะมาอัพทีหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่ามันมีได้อะไรบ้างนะ ส่วนคัพผีสิงเนี่ยกิจกรรมคัพผีสิงเนี่ยมันก็จะได้ของพวกโทเค็นพวกอะไรอย่างนี้แหละครับเหมือนกันกับที่ รายการทั่วไปที่เรา เพื่อนๆอาจจะเคยเล่นมาแล้วเนาะ นี่ครับอย่างผู้ชนะก็จะได้20สำหรับลูก hot shot เห็นไหมฮะลูก hot shot ที่เราจะไปยิงเมื่อกี้ครับกิจกรรมเมื่อกี้กิจกรรม hot shot ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในกิจกรรมนั้นได้นะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีโทเค็นมีตราสโมสรมีเสื้อทีมมีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มีนักเตะให้อะไรประมาณนี้ครับก็ ลองเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็มาแชร์กันว่าได้อะไรมั่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูคำถามต่อไปก่อนนะครับเพื่อนๆถามอะไรกันเข้ามาอีกนะฮะ คุณมู่เหรอคุณมู่บอกว่า ทำยังไงให้ได้กล่องเขียวเยอะๆคะ อ๋อ โดยเดี๋ยวนะแป๊บนึงโดยส่วนตัวแอดมินจะใช้การดูโฆษณา นะครับ กล่องเขียวนะครับ ดูจากโฆษณาพอดูโฆษณาเสร็จนะครับกล่องเขียวมันจะให้หยุดดูโฆษณาให้กลับไปที่ทีมครับ ให้เรากลับไปที่ทีม แล้วไปจิ้ม ที่ตัวนักเตะเลยนะครับเดี๋ยวผมให้สาธิตให้ดูนะครับสมมุติว่ากล่องเขียวมันหมด สมมุติตอนแรกเราดูโฆษณาก่อนใช่ไหมครับ นอกจาก เราไม่ซื้อนะครับกติกาคือเราไม่ซื้อ เนี่ยครับมันจะมีให้ดูโฆษณาตรงมุมล่างขวาตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูพอดูไปเรื่อยๆมันจะหมดครับมันจะไม่ให้ดู แล้วเรากลับไปที่ทีมครับ กลับไปที่ทีม แล้วเพื่อนๆ ก็ไปกดที่ตัวนักเตะนะครับสมมติว่านักเตะมันพลังอ่อนอย่างนี้นะครับ กดที่ตัวนักเตะแล้วเพื่อนๆ กดบวกตรงนี้ครับมันจะมีให้ดูตรงนี้อีกนะครับประมาณ10กล่องนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับก็สามารถเพิ่มให้นักเตะต่างๆนี้ได้หรือจะ รับกล่องอื่นก็ได้ครับนอกจากนักเตะมันเต็มแล้วพลังเต็มก็ไปรับกล่องสีฟ้าหรือกล่องสีแดงได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ คุณมู่คงจะเข้าใจนะฮะเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไง ก็คอมเมนต์มาด้วยนะฮะ โอเค คุณมู่ถามว่าดูยังไงเหรอคะ ว่าเราผ่านมากี่ฤดูกาล ดูตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้ครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปที่หน้าแรก ของตัวเกมนะฮะ เพื่อนเข้าไปที่หน้าแรกของตัวเกม นี่ครับพอไปหน้าแรกเสร็จ ทีแรกเพื่อนๆเลื่อนไปทางซ้ายนะครับนี่เห็นไหมครับ จะเห็นทีมของเราทีมของสกิดิบ FC เนี่ยครับกดเข้าไปเลย นะครับหรือไม่กดก็ได้ก็ดูฝั่งขวามือจะเห็นตัวเลข18อยู่แสดงว่าฤดูกาลปัจจุบันนี้คือฤดูกาลที่18นะครับผม นี่หรือดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่เห็นไหม เวลาเราเจอกับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า ใต้ภาพของสกิดิบ FC เนี่ยครับ ก็จะมีคำว่า18อยู่ฝั่งของเพื่อนก็จะมี18อยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็น ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่18นะครับหรือไปดูที่ตารางก็ได้นะ ใช่ไหม ตารางการแข่งขันหรือว่าตารางคะแนนดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ลีก ตารางลีก อันนี้ไม่เห็นขออภัยมันจะไปอยู่ที่ไหนวะ สโมสรหรือเปล่า นี่ครับ อยู่เข้าไปที่สโมสรก็จะเห็น รายละเอียดสโมสรเห็นไหมครับ ระดับสโมสร 18 นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า เราเล่นมาแล้ว 18 ฤดูกาล รวมฤดูกาลนี้นะฮะ นี่คือ บ่งบอกว่าเราผ่านมากี่ฤดูกาลไม่ใช่ ที่ถามว่า ระดับไหนอะไรเงี้ยครับ ที่คุณมู่ถามนะฮะ ผ่านมากี่ฤดูกาลนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคุณมู่คงเข้าใจนะ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมทั้งเข้ามาสอบถาม เกี่ยวกับ Top 11 2022 นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับ สมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามา Subscribe ใหม่นะครับ ก็ถือว่า ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ ATrader นะฮะ ครอบครัวของสอกิดิบ FC นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หวังว่าทุกท่านคงสนุกกับเกม Top 11 2022 นี้นะฮะ เดี๋ยวเรามา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ